ครั้งนี้เป็นรักที่มั่นคง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แค่ผ่านเข้ามา เรามาดูนะคะไพ่จะบอกว่ายังไงบ้างนะคะ ความรักที่เขาเข้ามาในตอนนี้นะคะ เขาจะเป็นความรักที่มั่นคงให้กับเรา หรือว่าเป็นแค่ความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เรามาดูนะไพ่จะบอกว่ายังไงบ้างนะคะ ขึ้นมาใบแรกได้ไพ่สี่ไม้ค่ะ ได้ไพ่เด็กถ้วยค่ะ ได้ไพ่ควีนถ้วย ได้ไพ่หนึ่งดาบ ได้ไพ่อัศวินถ้วยค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ห้าถ้วยนะ ดูเหมือนว่าคุณน่าจะมีความระแวงอะไรบางอย่างในเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะคะ พอจะมีความรักแล้วคุณจะมีความระแวง คุณจะมีความกลัว คุณจะมีความไม่มั่นใจ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณอาจจะเคยผ่านเรื่องราวความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จมาก่อน หรือเคยผ่านเรื่องราวความรักที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอย่างหนักมาก่อนนะคะ พอมีใครเข้ามาก็เลยอาจจะทำให้คุณค่อนข้างระแวงนะคะ อีกใจหนึ่งก็อยากจะเปิดรับ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัว กลัวว่าเขาจะเข้ามาแล้วทำให้เราผิดหวังเสียใจอีกหรือไม่นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่อ่อนไหวในเรื่องความรัก เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ แล้วเวลารักใครก็ตามเนี่ย คุณจะคาดหวังในความสัมพันธ์ด้วย คาดหวังว่าความรักครั้งนี้จะต้องเป็นคนที่ใช่ เป็นความรักที่ดีสำหรับคุณ คาดหวังไปไกลถึงในเรื่องอนาคตนะคะ แต่พอไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราหวัง ก็เลยจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจค่อนข้างหนักมากกับเรื่องราวความรักที่ผ่านมานะคะ เจอแต่คนไม่จริงจัง คนเจอแต่คนไม่จริงใจ หรือเจอแต่คนที่เข้ามาหลอกลวงเรานะคะ ก็เลยทำให้คุณมีความระแวง สำหรับการเข้ามาของคนคนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเข้ามาดีนะ เขามีความรัก มีความปรารถนาดีให้กับคุณนะคะ มีความถูกใจในตัวคุณ เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณ นะคะ อยากที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไพ่สีไม้นะคะ ในใจเขาเขาค่อนข้างจะมีความตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะเข้ามาเป็นความรักที่ดีของคุณ ได้ไพ่เด็กถ้วย เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนสุภาพ เป็นคนที่พูดจาดีนะคะ เป็นคนที่คิดดีด้วยนะคะ คือเขาไม่ได้ไม่ได้คิดเพื่อหวังผลประโยชน์หรือไม่ได้เข้ามาเพื่อจะทำให้เราจะต้องเสียใจ หรือไม่ได้เข้ามาแบบคุยเล่นๆแล้วก็หายไป เขาจะไม่ใช่สไตล์แบบนั้นนะคะ แต่เขาเข้ามาด้วยความปรารถนาดี ด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกที่ดีกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เขาเข้ามา แล้วเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆนะคะ เพียงแค่คุณอาจจะรู้สึกกลัวไปเอง ระแวงไปเองนะคะ จากเรื่องราวในอดีตที่ยังฝังใจคุณอยู่ ก็เลยอาจจะทำให้คุณยังกลัวยังระแวงในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร คราวนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วรักครั้งนี้น่ะนะคะ จะเป็นความรักที่มั่นคงสำหรับคุณหรือเปล่า ได้ไพ่ถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ไพ่คิงถ้วย ได้ไพ่เจ็ดถ้วย แล้วก็ได้ไพ่กิ่งไม้นะ ความอ่อนโยน ความสุภาพ ความอบอุ่น นะคะ ความจิตใจดี ความรู้สึกที่ดี ความปรารถนาดี นะคะ แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะ เขามองว่าความรักครั้งนี้เขาได้เจอคนที่เขาถูกใจ นะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ มีคนคุยเข้ามาเยอะก็จริง แต่วันนี้เขาได้มาเจอคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากที่จะทำความรู้จักนะคะ อยากที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณ ไพ่คิงไม้นะคะ การเข้ามาของเขาอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเข้ามาด้วยความจริงจังและจริงใจกับคุณ เขาไม่ใช่ความรักที่เข้ามาแล้วจะผ่านไปนะ แต่เป็นความรักที่เข้ามาแล้วเขาจะหยุดอยู่ที่คุณ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยค่ะ